สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
ตอนที่ เอาจริงไว้ตอนตอนที่เจอทีแรกอะ เจอน้องครั้งแรกอะคือ ไม่ไม่รู้หรอกว่าเหมือนไม่เหมือนอะไร แต่ว่า พระอาจารย์หลวงลุงอะบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งหน้าเหมือนแอน เฮากับเบิงอยู่เลยคือตอนนั้นมันเบิงบ่ออกเนาะ ด้วยความที่ น้องแบบ ตัวมอมแมมมาก น้องตัวมอมแมมแล้วก็ แล้วก็แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันดูไม่ออกอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนน้องไม่ได้อาบน้ำอ่ะเข้าใจปะ เออ จ้าจ้าไปเบิ้งเพิ่นเลยลูก ก็ยังเบิ่งบ่ออกว่า เอ๊ะ มันคือได้จั่งใดจั่งซี้แหม เอาจริงบ่จน จนมาอยู่นำกันนี่ล่ะจั่งค่อยรู้ว่าเออ มันก็มีความเหมือนนะ จั่งซี้แหม ก็เลยแบบเออว่ะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ เห็นมันไหม วาสนาเพิ่นอัน ซึ่งตอนนั้นน่ะหลวงลุงคนที่เว้าอ่ะ เพิ่นบ่ทันได้เห็นน้องเดะ หลวงลุงคนคนที่เพิ่นเว้าอ่ะเพิ่นบ่ทันได้เห็นน้อง แล้วที่สำคัญคือไม่ได้บอกไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังสักอย่าง หลวงลุงท่านก็เลย ท่านก็เลยแบบว่า พูด บอกว่าแบบโอ้ยเลี้ยงไว้เลย ดีดีอะไรอย่างเงี้ย ดีดี จริงๆมันมีเรื่องที่มันเล่าไม่ได้อะ มันมีมันเป็นเรื่องเรื่องบางเรื่องที่มันเล่าไม่ได้จริงๆ แต่ แต่เหมือนกับน้องก็เข้ามาช่วยอะไรเราหลายๆอย่าง ที่มันไม่สามารถ พูดได้ มันเหมือนแบบสมมติว่ากำลังจะเกิด อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรา ก็ บังเอิญก็มีเรื่องน้องเข้ามา ทำให้ ทำให้ แบบเหมือนเราปลอดภัยเราโชคดีขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม อีหลีเด ชอบน้องเต้นเพลงมิลอน เขาเป็นเด็กยุคใหม่แล้วเขาเป็นเด็กยุคใหม่ที่ แป้งสีแดงสีเนหาค่ะ <coughs> แต่มันหลอกแล้วเนี่ย พ่อพาลูกน้องไหว้พระข้างล่าง <coughs> ก็เชื่อว่าแต่ว่าตอนที่ จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ ก่อนที่จะได้ตัดสินใจแบบ น้องมาก็ก็ค่อนข้างแบบถกเถียงกันอยู่หลายครั้ง แต่ก็คิดอยู่ว่าเออ ถ้ามีบุญต่อกัน ก็คง ได้มาอยู่ด้วยกันแหละ เพราะว่าตอนนั้นแบบพี่บอย มาวันแรกอ่ะพี่บอยก็รู้สึกแบบ อยากได้แล้วสักพักหนึ่งพี่บอยก็รู้สึกแบบ มันจะเป็นเราจะมีเวลาดูแลเขาไหมจะเป็น จะเป็นภาระอะไรหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับ เราก็ยังรู้สึกแบบ รู้สึกสนุกกับการแบบทำงานหาเงิน กะเลยค่ะกะ คือจริงๆอ่ะเรา เราเก็บเงินแล้วเราก็กำลังสร้าง สร้าง ชีวิตสร้าง ธุรกิจของเราอยู่ในวันข้างหน้าเพราะว่า อย่างพี่แอนก็ก็จะมีวันเกษียณเหมือนกันคือ คือพี่แอนคิดไว้ประมาณ สามสิบห้า พี่แอนก็จะหยุดแล้วหยุดร้องเพลง ปีนี้สามสิบสองอีกสามปี พี่แอนน่าจะน่าจะหยุดแล้วหยุด ร้องเพลงทำงานแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า มัน ทำมาตลอดอะ ทำงานแล้วก็ใช้ร่างกายมาตลอด เราก็เลยรู้สึกว่า <coughs> อ๋อไม่รู้จักแอนบอยค่ะ ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออในช่วงนี้เราก็จะแบบ หาเงินหาเงินหาเงินเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องมีน้องคือมีน้องของตัวเองอะ คือเราก็คิดว่าเออเราเราปล่อยมาแล้วช่วงนึงแล้วมันไม่ติด ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันที่เราพร้อมวันที่เราเกษียณน่ะประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบสี่อะไรเงี้ยเราก็ค่อยเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มแบบทำน้อง อะไรเงี้ยให้หมอช่วย ทำก็ทำแฝดไปเลยเนาะอะไรเงี้ย ก็เหมือนวันที่แอนให้สัมภาษณ์อะ ทีนี้พอ พอเราได้เจอเขาอีกครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบ มัน ความผูกพันมันยิ่งแบบ มันยิ่งมากขึ้นมันมากกว่าคำว่าสงสารไหมทุกคน มากกว่าคำว่าสงสารมัน มัน มันรู้สึกว่าเขาเขาไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ ดูจากผิวพรรณดูจาก อะไรของเขาหลายๆอย่างเราก็มีเซนส์เนาะ จริงๆก็มีเด็ก เยอะแยะมากมายแอนแอนเคยจะไปขอเด็ก มาเลี้ยงแล้วรอบนึง แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังหรอก เด็กที่เขาไปทิ้งถังขยะไหม เด็กทารก แต่ตอนนั้นมันมันหลายอย่างมันหลายเรื่อง ก็เลย ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เด็ก ก็เลยไม่ได้แบบคือก็ฝากเบอร์ไว้แหละให้เขาติดต่อกลับมาอะไรเงี้ย วันหนึ่งที่แบบทะเลาะกับพี่บอยหนักมาก เรื่องน้องนี่แหละ ก่อนที่จะมา ในใจเราก็รู้สึกแบบเออผูกพันแล้วก็สงสารไปแล้วอะไรเงี้ย แอนให้แม่ ไปซื้อของมาเตรียมรับน้องไว้แล้วแล้วก็พอถึงวันจริงๆอ่ะพี่บอยบอกว่าแบบ
ไม่เจ็บแล้วก็คือเสด็จ
เหมือนเปลี่ยนใจ เหมือนเปลี่ยนใจ นะวันนั้นคือแบบอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบเสียใจมากๆเสียใจมากๆก็ไม่รู้ว่ารักเขาไปตั้งแต่ตอนไหนอะไรเงี้ย
เด็กหน่อยไหมคนล่ะ สามเออ อ่าสามพันอยู่ดิ
มอตามาได้นี่ แมน คือคือก็รู้สึกแบบว่า
ไปเสร็จแม่กับมึงเจ้า
รู้สึกเหมือนเสียใจแล้วก็แบบ ศูนย์ศูนย์ให้พี่บอย ศูนย์ให้พี่บอยว่าเอ้า ไหนไหน กลับไปกลับมาทำไมเป็นคนแบบนี้วะ ทีนี้พี่แอนก็เลยแบบ แม่พี่แอนอ่ะพี่อ่ะให้พี่พี่แอนให้แม่กับ กับพ่อไปซื้อตู้เสื้อผ้าไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมามาไว้ให้น้องแฝดหมด หมดแล้วเตรียมของเตรียมทุกอย่างที่จะรอรับน้องมาแล้วอะไรเงี้ย แต่พี่บอยแบบ เป็นอะไรไม่รู้วันนั้น แล้วก็ ไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบอ้าวอะไรวะ กลับไปกลับมา แล้วก็เสียใจแล้วก็แบบ ส่งข้อความไปหาแม่บอกว่าแม่ น้องอาจจะไม่ได้มาแล้วนะอะไรเงี้ย อืม งั้นแม่ก็กลับบ้านนะกลับกลับบ้านยายเด้อ น้องอาจจะบ่ได้มาแล้วล่ะ แม่ก็แบบบ่เป็นหยังลูกเขาก็เก็บไว้ให้ ลูกของเฮาก็ได้ว่าซั่น แม่ได้ว่าจั่งซี้เนาะแต่นี่คือแบบคือคือไห้แหม ไห้เสียใจแบบว่า ก็บ่รู้อะว่าฮักไปแต่หึงกับหัวแต่เห็นหน้ากันสองเทื่อนึงเด้ มันนี่ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า ก็บอกว่าเจ้าของว่าเออถ้ามันมีบุญวาสนาต่อกันอีหลี กะ ขอให้อีหลาได้มาอยู่นำแม่เด้อ อืม สุดท้ายก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ เสียงเราก็แหบวะพ่อ
คันไอบ่เซามือมือกลับขอนแก่นเราไปหาหมอ
เขาก็สิ ฉีดยาให้เจ้าคือเก่าน่ะ ชอบพี่แอนแต่งหน้า มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเด้ทุกคนแต่ว่า บางอย่างเวลาที่พี่แอนทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วพี่แอนเล่าไปด้วยสมาธิพี่แอนไม่ค่อยดี สมาธิบ่ค่อยดีแล้วเพราะว่าก็ใส่สมองหลายเนาะตะกี้นี่ทั้งเซลฟี่ทั้งร้องเพลงได้หยังวะ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหาแนวเว้าหาแนวเป็นเด้ ซุมื้อนี่ คนเว้าสวนขึ้นมาเทิงหน้าเวทีนี่จื่อเนื้อบ่ได้แล้วเด้ ตอนที่ เอาจริงๆไว้ตอนตอนที่เจอทีแรกอะ เจอน้องครั้งแรกอะคือ ไม่ไม่รู้หรอกว่าเหมือนไม่เหมือนอะไร แต่ว่า พระอาจารย์หลวงลุงอะบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งหน้าเหมือนแอน เฮากับเบิงอยู่เลยคือตอนนั้นมันเบิงบ่ออกเนาะ ด้วยความที่ น้องแบบ ตัวมอมแมมมาก น้องตัวมอมแมมแล้วก็ แล้วก็แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันดูไม่ออกอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนน้องไม่ได้อาบน้ำอ่ะเข้าใจปะ เออ จ้าจ้าไปเบิ้งเพิ่นเลยลูก ก็ยังเบิ่งบ่ออกว่า เอ๊ะ มันคือได้จั่งใดจั่งซี้แหม เอาจริงบ่จน จนมาอยู่นำกันนี่ล่ะจั่งค่อยรู้ว่าเออ มันก็มีความเหมือนนะ จั่งซี้แหม ก็เลยแบบเออว่ะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ เห็นมันไหม วาสนาเพิ่นอัน ซึ่งตอนนั้นน่ะหลวงลุงคนที่เว้าอ่ะ เพิ่นบ่ทันได้เห็นน้องเด้ หลวงลุงคนคนที่เพิ่นเว้าอ่ะเพิ่นบ่ทันได้เห็นน้อง แล้วที่สำคัญคือไม่ได้บอกไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังสักอย่าง หลวงลุงท่านก็เลย ท่านก็เลยแบบว่า พูด บอกว่าแบบโอ้ยเลี้ยงไว้เลย ดีดีอะไรอย่างเงี้ย ดีดี จริงๆมันมีเรื่องที่มันเล่าไม่ได้อ่ะ มันมีมันเป็นเรื่องเรื่องบางเรื่องที่มันเล่าไม่ได้จริงๆ แต่ แต่เหมือนกับน้องก็เข้ามาช่วยอะไรเราหลายๆอย่าง ที่มันไม่สามารถ พูดได้ มันเหมือนแบบสมมติว่ากำลังจะเกิด อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรา ก็ บังเอิญก็มีเรื่องน้องเข้ามา ทำให้ ทำให้ แบบเหมือนเราปลอดภัยเราโชคดีขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม อีหลีเด้ ชอบน้องเต้นเพลงเมลอน เขาเป็นเด็กยุคใหม่แล้วเขาเป็นเด็กยุคใหม่ที่ แป้งสีแดงสีเนหาค่ะ <coughs> แต่มันหลอกแล้วเนี่ย พ่อพาลูกน้องไหว้พระข้างล่าง <coughs> ก็เชื่อว่าแต่ว่าตอนที่ จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ ก่อนที่จะได้ตัดสินใจแบบ น้องมาก็ก็ค่อนข้างแบบถกเถียงกันอยู่หลายครั้ง แต่ก็คิดอยู่ว่าเออ ถ้ามีบุญต่อกัน ก็คง ได้มาอยู่ด้วยกันแหละ เพราะว่าตอนนั้นแบบพี่บอย มาวันแรกอ่ะพี่บอยก็รู้สึกแบบ อยากได้แล้วสักพักหนึ่งพี่บอยก็รู้สึกแบบ มันจะเป็นเราจะมีเวลาดูแลเขาไหมจะเป็น จะเป็นภาระอะไรหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับ เราก็ยังรู้สึกแบบ รู้สึกสนุกกับการแบบทำงานหาเงิน กะเลยค่ะกะ คือจริงๆอ่ะเรา เราเก็บเงินแล้วเราก็กำลังสร้าง สร้าง ชีวิตสร้าง ธุรกิจของเราอยู่ในวันข้างหน้าเพราะว่า อย่างพี่แอนก็ก็จะมีวันเกษียณเหมือนกันคือ คือพี่แอนคิดไว้ประมาณ สามสิบห้า พี่แอนก็จะหยุดแล้วหยุดร้องเพลง ปีนี้สามสิบสองอีกสามปี พี่แอนน่าจะน่าจะหยุดแล้วหยุด ร้องเพลงทำงานแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า มัน ทำมาตลอดอะ ทำงานแล้วก็ใช้ร่างกายมาตลอด เราก็เลยรู้สึกว่า <coughs> อ๋อไม่รู้จักแอนบอยค่ะ ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออในช่วงนี้เราก็จะแบบ หาเงินหาเงินหาเงินเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องมีน้องคือมีน้องของตัวเองอะ คือเราก็คิดว่าเออเราเราปล่อยมาแล้วช่วงนึงแล้วมันไม่ติด ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันที่เราพร้อมวันที่เราเกษียณน่ะประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบสี่อะไรเงี้ยเราก็ค่อยเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มแบบทำน้อง อะไรเงี้ยให้หมอช่วย ทำก็ทำแฝดไปเลยเนาะอะไรเงี้ย ก็เหมือนวันที่แอนให้สัมภาษณ์อะ ทีนี้พอ พอเราได้เจอเขาอีกครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบ มัน ความผูกพันมันยิ่งแบบ มันยิ่งมากขึ้นมันมากกว่าคำว่าสงสารไหมทุกคน มากกว่าคำว่าสงสารมัน มัน มันรู้สึกว่าเขาเขาไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ ดูจากผิวพรรณดูจาก อะไรของเขาหลายๆอย่าง เราก็มีเซนส์เนาะ จริงๆก็มีเด็ก เยอะแยะมากมายแอนแอนเคยจะไปขอเด็ก มาเลี้ยงแล้วรอบนึง แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังหรอก เด็กที่เขาไปทิ้งถังขยะไหม เด็กทารก แต่ตอนนั้นมันมันหลายอย่างมันหลายเรื่อง ก็เลย ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เด็ก ก็เลยไม่ได้แบบคือก็ฝากเบอร์ไว้แหละให้เขาติดต่อกลับมาอะไรเงี้ย วันหนึ่งที่แบบทะเลาะกับพี่บอยหนักมาก เรื่องน้องนี่แหละ ก่อนที่จะมา ในใจเราก็รู้สึกแบบเออผูกพันแล้วก็สงสารไปแล้วอะไรเงี้ย แอนให้แม่ ไปซื้อของมาเตรียมรับน้องไว้แล้วแล้วก็พอถึงวันจริงๆอ่ะพี่บอยบอกว่าแบบ
ไม่เจ็บแต่ว่ามีเสลด
เหมือนเปลี่ยนใจ เหมือนเปลี่ยนใจ นะวันนั้นคือแบบอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบเสียใจมากๆเสียใจมากๆก็ไม่รู้ว่ารักเขาไปตั้งแต่ตอนไหนอะไรเงี้ย
เด็กหน่อยไหมคนล่ะ สามเออ อ่ะสามพันอยู่ดิ
มอตมาได้นี่
บอก
แมน คือคือก็รู้สึกแบบว่า
ไปใส่แม่กับมึงเจ้า
รู้สึกเหมือนเสียใจแล้วก็แบบ ศูนย์ศูนย์ไหนพี่บอย ศูนย์ไหนพี่บอยว่าเอ้า ไหนไหน กลับไปกลับมาทำไมเป็นคนแบบนี้วะ ทีนี้พี่แอนก็เลยแบบ แม่พี่แอนอ่ะพี่อ่ะให้พี่พี่แอนให้แม่กับ กับพ่อไปซื้อตู้เสื้อผ้าไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมามาไว้ให้น้องแฝดหมด หมดแล้วเตรียมของเตรียมทุกอย่างที่จะรอรับน้องมาแล้วอะไรเงี้ย แต่พี่บอยแบบ เป็นอะไรไม่รู้วันนั้น แล้วก็ ไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบอ้าวอะไรวะ กลับไปกลับมา แล้วก็เสียใจแล้วก็แบบ ส่งข้อความไปหาแม่บอกว่าแม่ น้องอาจจะไม่ได้มาแล้วนะอะไรเงี้ย อืม งั้นแม่ก็กลับบ้านนะกลับกลับบ้านยายเด้อ น้องอาจจะบ่ได้มาแล้วล่ะ แม่ก็แบบบ่เป็นหยังลูกเขาก็เก็บไว้ให้ ลูกของเฮาก็ได้ว่าซั่น แม่ได้วาจั่งซี้เนาะแต่นี่คือแบบคือคือไห้ไหม ไห้เสียใจแบบว่า ก็บ่รู้อะว่าฮักไปแต่หึงกับหัวแต่เห็นหน้ากันสองเทื่อนึงเด้ มันนี่ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า ก็บอกว่าเจ้าของว่าเออถ้ามันมีบุญวาสนาต่อกันอีหลี กะ ขอให้อีหลาได้มาอยู่นำแม่เด้อ อืม สุดท้ายก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ เสียงเราก็เหียบวะพ่อ
คันไอบ่เซามื้อนี้กลับขอนแก่นเราไปหาหมอ
เขาก็สิ
เช็กปอด
ฉีดยาให้เจ้าคือเก่าน่ะ ชอบพี่แอนแต่งหน้า มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเด้ทุกคนแต่ว่า บางอย่างเวลาที่พี่แอนทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วพี่แอนเล่าไปด้วยสมาธิพี่แอนไม่ค่อยดี สมาธิบ่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าก็ใส่สมองหลายเนาะตะกี้นี่ทั้งเซลฟี่ทั้งร้องเพลงได้หยังวะ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหาแนวเว้าหาแนวเป็นเด้ ซุมื้อนี่ คนเว้าสวนขึ้นมาเทิงหน้าเวทีนี่จื่อเนื้อบ่ได้แล้วเด้